ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้อยู่ตลาดสมเด็จนะครับเสาร์วันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนัดวันทุกวันอาทิตย์นะพี่น้องนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งราคาควายในตลาดอำเภอสมเด็จนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ควายตัวงามๆนะครับตลาดสมเด็จนะครับมาแล้วพี่น้องนะครับ ที่เด็ด ผู้ใดมัก ของแปลก นะครับสายนอกครับพี่น้องนะครับถือว่าเป็นสายพันธุกรรมได้ครับผม มูล่าครับพี่น้องนะครับเอาท่องไปครับแม่นี่ อ่าท่องเบิ่มพันล้านพี่น้องมูล่าครับพี่น้องเปิดหัวมาตัวแรกเราสุดๆเลยครับพี่น้องหายากนะครับมูล่าทองเบิ่ม นะครับปรับพันธุกรรมเนื้อหนังกระดูกโครงสร้างดีลูกที่ใดครับในท้อง ที่สองนะครับจักเดือนแล้วครับ สามเดือนนะครับตัวนี้ประกันท้องให้ได้เนาะ นะครับ เอานะครับผม
อยากประกันอยู่
เอานะครับมูล่าครับพี่น้องนะครับท้องเบิ่มนะครับใส่เบิ่มไว้นะครับไปมากับมาตรวจน้ำเพลินเอาร้อยเท่าไรครับส่วนสูง ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเอามาจากตัวไอ้มานี่ สองตัวตัวนี้กับแม่เนาะ อ่าขายตัวหนึ่งก่อนเนาะ อ่าควายแม่นี่อยู่อำเภอใดครับ บัวขาวเนาะครับผมฝากเบอร์นะครับไอ้
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
เจ็ดสามห้าห้า
เจ็ดสามห้าห้านะครับเปิดไว้หลายไปไหนครับ
แสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ดหมื่นนะครับผมเอามูล่าครับพี่น้องใส่เบิ่มพันล้านนะครับผมตรวจทองพันผมบอกเลยว่าที่เด็ดแน่นอนนะครับมูล่าถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการพัฒนาพันธุกรรมควายไทยนะครับให้ได้โครงสร้างกระดูกใหญ่ๆนะครับผมเพิ่มความสูงจักหน่อยนะครับ เอาถอย เอา <laughs> เอา นะครับเอาขอบคุณหลายครับผม นะครับเอาเจ้าบาทแล้วครับผมตัวผู้น้อยนี่ สามหมื่นหกนะครับเอาผู้น้อยด้วยครับพี่น้องอายุประมาณจักปีแล้วครับนี่ อ่าปีห้าเดือนครับพี่น้องผู้น้อยนะครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้งัวผู้โอ้ กระถูขาใหญ่ครับพี่น้องถูขาหนาใหญ่อยู่นะครับฝากเบอร์นะครับผม ศูนย์แปดแปด หกเจ็ดแปด แปดศูนย์หกสองอยู่อำเภอ กุชินาไร่ครับพี่น้องนะครับผมเอาลูกพ่อโค้มตัวบ้านนี่เนาะ เอาครับขอบคุณหลายๆครับผม นะครับ เบิ่งแม่สาวหน่อยนะคุณพ่อผมจังหน่อยนะครับ กำลังสิผูกนี่จักบาทละพ่อแม่สาวหน่อยนี่ เปิดไว้สี่สิบนะครับอ่างัวเอามาจากตัวคุณพ่อมานี่ของพ่อ
นี่ครับ
อ่าสี่ตัวนะครับอันแม่นี่สี่หมื่นเนาะ สองปีไปพ่อหอดไป
ปีกว่าครับ
อ่าปีกว่าๆนะครับแม่นี่เดี๋ยวพ่อ
แม่นี่เปิดไว้ห้าสาม
อ่าแม่นี่ห้าสิบสามนะครับบ่ได้ผสมนี่เนาะ อ่าบ่ได้ผสมอันนี้เดี๋ยวครับคู่นี้เดี๋ยวไล่ละ
ไล่ละสามสิบสี่
ไล่ละสามหมื่นสี่พี่น้องนะครับอ่าเป็นควายแม่สาวบ่ได้ผสมนะครับอยู่อำเภอใดล่ะพ่อ
อำเภอน้ำพองขอนแก่นครับ
เอาน้ำพองขอนแก่นครับพี่น้องนะครับผมส่วนสูงเฉลี่ยนี่ก็ไล่ละร้อยร้อยยี่สิบห้าหอดนะพ่อประมาณนี้เนาะร้อยยี่สิบ นะครับ
ประมาณร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบได้ครับผม เอาฝากเบอร์นะคุณพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองหกแปด
สองหกแปด
สองห้าเก้าหก
สองห้าเก้าหกนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ
ครับผมครับ
นะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งควายแม่ลูกครับพี่น้องลูกตัวผู้ตัวแม่ อ่าลูกตัวแม่นะครับผมหลายไปไหนครับคู่นี่ เอาห้องไว้ เอาแสนสามเด้อพี่น้องนะครับผมลูกตัวเมียนะครับอ่าหนึ่งแสนสามอ่าลูกเจ้าพายุป่ะครับ เอาแม่อ่าลูกที่ไหนครับนี่
ลูกที่สาม
ลูกที่สามเนาะร้อยสี่สิบหอดว่าแม่
ก็หันหอดครับ
อ่าประมาณ
แปดสามเก้า
ร้อยสามแปดสามเก้าแล้วเล่านี่นะครับลูกได้จักเดือนแล้วครับผม
ลูกได้สี่เดือน
อ่าลูกสี่เดือนนี่พี่น้องลูกเจ้าพายุลูกตัวแม่นะครับผม ใบหลอดครบนะครับผมอ่าแม่บ้านเดี๋ยวผสมอีก
ว่าหันผสมครับ
เอาฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
หนึ่งหกแปดเจ็ด
หนึ่งหกแปดเจ็ดเปิดไว้ไลฟ์มาได้ครับผมคู่นี่
สามครับ
เอานะครับเท่าไหร่ครับ
แสนสาม
แสนสามครับพี่น้องนะครับผมเอาลูกตัวแม่ด้วยพี่น้องนะครับแสนสามนะครับเอาเบิ้งลูกเพิ่น ลูกงามดีด้วยครับพี่น้องนะครับผมใบหลอดเพิ่นครบนะครับผมอยู่อำเภอใดก็ครับ
เขาวงครับ
เขาวงนะครับเอาขอบคุณในหลายครับผม ควายทางอำเภอเขาวงด้วยครับพี่น้อง นะครับเจ้าบาทนอกครับแม่นี่ อ่าหกหมื่นเนาะ อ่าหกหมื่นผสมมาไป
ผสมเบิ่มสองจะเข้าสองเดือน
อ่าผสมอ่าผสมเบิ่มจะเข้าสองเดือนแล้วเนาะใบหลอดครบเนาะ เอาจะเข้าสองเดือนแล้วครับพี่น้องนะครับแม่นี่ร้อยสามสิบฮอดปะ
ร้อยสามสิบครับ
อ่าประมาณร้อยสามสิบนะครับผม อ่าเป็นควายอ่าแม่สาวทองแรกด้วยเนาะ
ท้องแรก
อ่าแม่สาวทองแรกนะครับ
ฟันน้ำนมเพิ่งรุดครับ
เอาครับผมเอาเอามาตัวเดียวเนาะมือนี่
ครับตัวนั้น
อ่าตัวแม่สาวนี่ก็แม่นเนาะ หลายไปได้ครับแม่สาวนี่
ห้าหมื่น
อ่าแม่สาวนี่ห้าหมื่นนะครับพี่น้อง
สูงร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้าอายุฮอดปีไป
อ่าสองปีซ้ำกันครับ
อ่าสองปีซ้ำกันเนาะนะครับผมเอาฝากเบอร์โทรนะครับไอ้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก
หกเจ็ดสองเก้า
หกเจ็ดสองเก้าอยู่อำเภอ
กูแก้ว
อ่ากู้แก้ว
อุดรครับ
อ่าอุดรนะครับผมโอ้มันนี่เพิ่นมากไกลครับกู้แก้วอุดรครับพี่น้อง ส่งเขาประกวดสองตัวแม่สาวครับตัวนี้ไส้เบิ่มอ่าตัวนั้นแม่สาวว่าในผสมนะครับอ่าขอบคุณอะไรครับผม ครับเบิ้ง อ่าภูเผือกนะครับ จักบาทแล้วครับไอ้ภูเผือก
ผมอยากหาสิบครับ
ห้าสิบนะครับอายุประมาณ
สิบสามเดือน
สิบสามเดือนนะครับผมอ่าภู อ่านะครับลูกลูกเบิ่มเนาะอ่า ภูเผือกครับพี่น้องนะครับร้อยเท่าไรครับส่วนสูง ฮอดร้อยเศร้าไปครับส่วนสูง อ่าร้อยยี่สิบนะครับผมอ่าเพื่อนห้องไว้จักบาทครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบนะครับฝากเบอร์นะครับไอ้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสองสาม หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
สองสองห้าเก้า
สองสองห้าเก้าอ่าควายอยู่อำเภอใดครับ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นี่เนาะ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เด้อพี่น้อง นะครับ เบื้องหน้าตาเพิ่นจักหน่อยนะครับอ่าวงเขา สำหรับผู้มักปูเผือกครับพี่น้องนะครับควายเผือกหายากนะครับพี่น้องบ้านเฮาปูเผือกเก็บพันธุกรรมไว้เอาไปต่อยอดเอาครับพี่น้องนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม เอามักน้ำเพิ่นก็ ลองโทรหาเพิ่นเบิ้งครับพี่น้องนะครับห้าถือใจได้น้ำกันไปเลี้ยงนะครับ จักบาทน้อครับพ่อแม่นี่
แม่นี่ได้หาหมื่นพันครับ
หาหมื่นพันพ่องไปพ่อผสมไป
ออกลูกก็ได้
จะควาดแล้วเนาะ นะครับโค้มโตหรือหลอดมากแบบนี้
โค้มมาโค้มมา
โค้มโค้มโค้มโตมากเนาะ อ่าโค้มโตบ้านๆนะครับตัวเดียวนี่บ่พ่อมานี่ เอานะครับที่ควาดแล้วเพิ่นว่าประกันท้องให้ได้เนาะพ่อเนาะ เอานะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็คุณพ่อ ศูนย์เก้าแปด
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
สองสี่สองศูนย์
สองสี่สองศูนย์ ร้อยสามสิบห้าหอดพ่อส่วนสูง มาถึงเนาะประมาณร้อยสามสิบนะครับของพ่อเพิ่นว่าประมาณร้อยสามสิบได้อยู่ครับพี่น้องนะครับ
เรื่องไปเพิ่นเนี่ยหาร้อยห้าสิบ
<laughs> เอาครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่ออยู่อำเภอไหนเนาะงัวควายนี่
อยู่กับเพื่อเมืองครับอยู่กับสิน
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ นะครับ อันนี้แม่ลูกของอ้ายเพิ่นจักบาทละอ้ายแม่ลูก
แสนห้าครับ
แสนหาลูกคู่ให้แม่
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่ดึงไม้เบิ่งได้คือบ่อยากออกจากห่ม <laughs> ห่อนนะครับเอาเพิ่นว่าลูก หลอดทั้งลูกโต ลูกเต็งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่นนี่ เอานะครับแม่ประมาณร้อยสามหาหน่อยเนาะ อู้อ่างลึกดีอยู่ครับแม่ครูแม่ลูกครับพี่น้อง นะครับ แม่ท้องสี่เดือนก็พอได้ครับบัดนี้
พอมันบ้าน
พ่อบ้านๆนะครับบาทที่นี่นะครับ เอาหลายไปไหนไอ้คู่นี่
เปิดสิบห้าครับ
แสนหานะครับฝากเบอร์ได้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่งครับพี่น้อง
หอยต่ำ
เอาห้อยต่ำอำเภอธวัชบุรีครับพี่น้องนะครับเอา มาแม่ลูกครับพี่น้องนะครับลูกตัวเมียเด้อพี่น้องนะครับผม เอาแสนหาครับแม่กระท้องแล้วซื้อสองได้สามนะครับเอาผมคุมไปเลยนะครับขอบคุณหลายๆครับไอ้นะครับควายห้อยต่ำนะครับอำเภอธวัชบุรีร้อยเอ็ดครับ แม่ลูกบ่ครับนี่หลายไปเลยเนาะครับแม่ลูกนี่ เก้าสิบเจ็ดบ่พ่อ เอาลูกจะเดือนแล้วพ่อนี่ลูก ลูกประมาณจักเดือน
ประมาณ
เจ็ดแปดเดือนนี่เหรอเบิ้ง แม่สมอีกไหมพ่อเพิ่นว่าแม่ผสมอีกไป
แม่ผสมแล้ว
อ่านะครับผม เบิ้งนะครับ หลายไปไหนพ่อราคาเปิด
เก้าหมื่นเจ็ด
เก้าหมื่นเจ็ดพันนะครับผมลูกแรกด้วยนะพ่อเนาะ ลูกแรกนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อฝากเบอร์นะครับ ศูนย์แปดห้า
แปดแปดเจ็ด
แปดแปดเจ็ด
ห้าแปด
ห้าแปดหกศูนย์นะครับอยู่อำเภอใดก็พ่อ
อยู่อำเภอสหัสขันธ์
สหสขันครับพี่น้องนะครับผมครูนี่แม่ลูกด้วยครับพี่น้อง สำหรับผู้มัก แม่กับประมาณร้อย สามสิบห้านะครับสามสิบห้าบวกนะครับผม เอาลูก เก่งอยู่ครับพี่น้องให้ลูกเก่งอยู่แม่นี่ ลูก หนาดีนะครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ นะครับ เบิ้ง อันนี้กับแม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับ งามนะครับ จักบาทน้อพ่อแม่ลูก
ว่าอยู่สิบสองคนละ
แสนสองครับนะครับแม่ท้องอยู่ไหมพ่อ ใส่หลอดทื่อโตครับรอบนี้
รอบนี้ใส่เอ็นส่วนโตได้ไม่ได้ใส่หลอด
โค้มโตเนาะนะครับผมอันนี้ลูกผูขึ้นแม่ครับ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่นะครับผมคู่นี้แสนสองครับพี่น้องลูกกับประมาณแปดเก้าเดือน นะครับแปดถึงเก้าเดือนนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดกับคุณพ่อฝากเบอร์ด้วยครับ ครับผม
ยังไงนั่งเบอร์เจ้าบอกเรานะ เบอร์เราเบอร์เจ้า
เอานะครับผมเบอร์ใดก็ครับ เดี๋ยวนะครับให้เพื่อนบอกเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผม หามีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำ นะครับ อยู่อำเภอใดก็พ่อนี่ อ่าย่างตลาดครับพี่น้องนะครับครูแม่ลูกโอ้แม่ก็อ้างลึกดีร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ครับลูกแม่เพิ่นนะครับผม เบอร์โทร เดี๋ยวให้คุณแม่เพิ่นหาเบอร์จังหน่อยก่อนนะครับศูนย์เก้าสาม
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
แปดสี่ศูนย์สี่
แปดสี่ศูนย์สี่นะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผม ครูแม่ลูกครับพี่น้อง เบิ้งนะครับ หลายอยู่ด้วยครับควาย <laughs> เบิ้งครับเต็มรถ <laughs> เพิ่นเอาขึ้นเต็มรถเลยพี่น้อง นะครับ โอ้ไปลงทางไหนต่อล่ะครับพ่อนี่
เมียบ้านอีกว่า
เมียบ้านอำเภอไหนล่ะพ่อ เบิ้งนะครับพี่น้อง คักแล้วนะครับเต็มมันนั่นนะครับ เต็มที่เลยครับ ควายผูนะครับส่วนมากเป็นควายผู อันนี้เพิ่นเอาไปขุนต่อนะครับ เขาขุน ซื้อบ่พ่อเพิ่งเอามาขาย
มาขาย
หลายไปไหนแล้วพ่อแม่สาวตัวนี้
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่านะครับแม่สาวครับพี่น้องพ่อเพิ่นว่าว่าได้ขายมันสิขนกลับบ้านนะครับผม อ่าตัวผู้นั่นหลายไปไหนแล้วพ่อ
ตัวผู้สามสิบ วัวสามสิบห้า
อ๋อ ผสมไปแล้วพ่อแม่สาวตัวนี้
มันต้องผสมละ
บ่ทันผสมนะครับเอาแม่สาวด้วยครับพี่น้องนะครับเจ็ดสิบกว่านะครับผมอ้างลึกดีอยู่ เบอร์โทรไปได้ก็พ่อหามีผู้เบิ่งคลิปแล้วอยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
เบอร์โทรก็ถามเขา
<laughs> ศูนย์เก้าสาม ศูนย์แปดเจ็ด สามหกศูนย์หกอยู่อำเภอ สหสักขันครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ เบิ่งนะครับไม่ได้ขายมันเอาขึ้นรถแล้วครับพี่น้อง นะครับนัดหนาไปไหมนะครับ แม่สาวครับพี่น้อง ส่วนสูงกับยูร้อยสามสิบบวกนะครับผม สามสิบบวกนะครับราคาแม่สาว แม่ลูกเผือกก็มีพี่น้องนะครับ ให้เบิ่ง
แตกแตก
แม่ลูกเผือกของไผ่นอกครับนี่ เอาเบิ้ง อันนี้แม่สาว ขายแล้วบ่เนาะครับนี่จักบาทละพ่อนี่ แม่สาวหลายไปไหนแล้วครับ เพิ่นมาจากได้หาหมื่นสามนะครับแม่สาว บ้านเดี๋ยวผสมเลยนะพ่อเนาะ เอาแม่สาว หาหมื่นสามเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
สองเก้าเก้าเก้า
สองเก้าเก้าเก้าอยู่อำเภอใดก็พ่อ
หัสขันครับ
สาสขันครับพี่น้องเหลือตัวเดียวนี่เนาะ
ครับอยู่นี่เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวอยู่บ้านมีอีกหลายเพิ่นว่านะครับเอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อนะครับ สนใจกับไปเบิ่งอยู่ขอกเพิ่นได้เด้อพี่น้องอยากได้หลายก็นี่เพิ่นว่า มีเป็นอีกหลายเลยแหละนะครับในคอกเพิ่นนะครับ แม่ลูกของไผเนาะครับนี่ แม่ลูกนะครับอันนี้ก็แม่ลูก ครับจักบาทละพ่อคู่
นั่นนั่นเจ้าของ
หกสิบห้าแม่ลูกผูนะครับของเพิ่น คู่นั่นก็แม่นแล้วพ่อ อ๋อ คู่นี้หกสิบห้านะครับลูก ตัวที่สองคือที่สามเหรอครับอ่านี่ ลูกตัวสามนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ได้ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดห้าสี่ ห้าสี่สี่แปดนะครับผมอยู่อำเภอ สมเด็จนี่เนาะเหลือคมเดียวนี่ว่า เป็นยังไงครับราคาควายช่วงนี้เปิดมาสองนัด ถ้าเทียบกับก้อนก้อนปิดตลาดเป็นยังไงถูกหรือแพงดีขึ้นหรือเป็นยังไง คือซ้ำเก่า ราคาควายแพงอ๋อ อ๋อเปิดตลาดเลยถูกน้อยเนาะ นะครับอันนี้เพิ่นเอาควายเข้าตลาดมานัดที่สองแล้วนะครับพี่น้อง ราคาก็ เพิ่นว่าช่วงว่าได้เปิดตลาดควายราคาสูงครับเปิดตลาดมามันอาจจะ ต่างคนก็ต่างเอาของมาขายพอกันนะครับ การแข่งขันมันก็สูงนะครับมันก็ดับราคาแข่งกันเป็นเรื่องปกตินะครับ เอาปิดคลิปแม่สุดท้าย ของคุณพ่อป่ะครับ หลายไปไหนล่ะพ่อ มูลาครับพี่น้องนะครับ แสนเอ็ดป่ะพ่อ แม่เดียวนี่ป่ะ
แม่เดียว
ท้องไปพ่อ พ่อใดครับ
พออยู่ฟาร์มเขา
อยู่ฟาร์มเนาะ เป็นควายอิหยังครับ ไอ้พอพอพันธุ์นี่เป็น ควายเผือกควายไทยนี่บ่ ควายไทยโค้มโตนี่เนาะ อ่านะครับผม ท้องที่ใดล่ะพ่อ ท้องที่เท่าไหร่
ท้องที่ ที่สาม
สามนะครับอู้แม่นี่ ร้อยสี่สิบหอดว่าพ่อ
ขาดอยู่ เครื่องเส้น
ขาดอยู่ครึ่งเส้นเพิ่นว่าจักเดือนนะพ่อในท้อง
แปด
แปดเดือนประกันท้องเนาะพ่อเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ สิบเอ็ดเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ ศูนย์แปดห้า ห้าเก้าสาม สองเจ็ดสามสามอยู่อำเภอใดพ่อ อ่าสมเด็จนี่เนาะนะครับเอาผู้ใดมักครับพี่น้องแสนเอ็ดมูล่านะครับทองพอควายไทยนี่แหละพี่น้องคนโค้มโตนะครับแสนเอ็ดแม่นี่ นะครับสูงใหญ่ดีครับพี่น้องหนาดีนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อนะครับ เอาจะเบิดแล้วครับพี่น้องในคลิปในตลาด นะครับสำหรับควายก็ มาช่วงสายๆเนี่ยก็ธรรมดาครับพี่น้องจะเบิดแล้วนะครับผมทายทั้งควายทั้งงัวอาจจะ มือเศร้านี่ควายแน่นนะครับแต่เดี๋ยวเบิ้งคลิปแรกนะครับผม ก็ถือว่าหลายอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมมาทายประท่านน้ำนะครับส่วนหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวปิดคลิปเบิ้ง ตัวสุดท้ายจังหน่อยนะครับ จะผ่านแล้วครับไอ้แม่นี่ เอาของพ่อน้ำกันป่ะครับ เอาของคุณพ่อคือกันนะครับเอาเบิ้งอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ผมนึกว่ามันตัวเดียว ตัวนี้ก็ท้องมาพ่อ
ท้องเหมือนกัน
จักเดือนแล้วพ่อ
สี่จักเดือนแล้วก็เข้ามาถึงก็ท้องไงเลยก็รุด
เอาคุ้ม ท้องง่ายแล้วเนาะ
ห้าหกเดือนนู่นละ
บรรลุหาหกเดือนหลายมาได้พ่อแม่นี่
ห้าหมื่นสาม
หาหมื่นสามครับพี่น้องนะครับแม่นี่หาสิบสามเบอร์โทรอีกรอบนึงนะพ่อ
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
สองสี่
สองสี่
สองสี่สองศูนย์
สอง สองสี่สองศูนย์เนาะเอาครับขอบคุณหลายๆครับผมนะครับเป็นยังไงพ่อมื้อนี้ราคางัวเออราคาควายเอาเข้าตลาด
ก็คือปกติแล้วครับมันก็ตัวอันนั้นมันก็ราคาแข็งอยู่คือกัน
อ๋อมันก็อยู่ที่ตัวควายเก่าเนาะ
ครับ
อ่าราคาว่าขึ้นว่าลงก็สิตอบยากเนาะตัวดีก็ก็ขายแพงคือเก่าเลยนะพ่อเนาะเอานะครับก็ตามตามเกรดตามส่วนสูงเนาะ
ตามเกรดมันนั่นละตามคุณภาพของ
อ่า
ของแต่ละตัวเนาะ
ครับผมหายากกว่าควายอายุเอ่อควายสี่สิบร้อยห้าสิบขึ้นซุมื้อนี่
ยากครับยากบ่ค่อยอันนั้นราคาก็แข็งครับปัญหาสิ
คือว่าแข็งคักเนาะพ่อเนาะคือว่าแลนคักแต่ร้อยห้าสิบขึ้นนี่
ห่วยมันก็แม่นอยู่แล้วแฮะๆครึ่งครึ่งพุ่นละ
เครื่องเครื่องเครื่องล้านบ่
ครึ่งพุ่นละ
<laughs> เอา
มันบ่ได้ธรรมดาได้ทุกมื้อนี้
นะครับ สมัยได้กี่ร้อยห้าร้อยห้าสิบควายร้อยห้าสิบนี่บ่แพงนะพ่อเนาะ
มันก็สิประมาณห้าหกหมื่นนี่ล่ะ
ห้าหกหมื่นเนาะ ซุมื้อนี่ก็ห้าหกแสน
ก็สิประมาณพุ่นละห้าแสนขึ้นพุ่นละห้าร้อยห้าสิบนั่น
<laughs> เอานะครับผมนี่แหละครับเพิ่นอยู่เอาควายมาขายตลอดนะครับผมเพิ่นเห็นราคาควายเพิ่นว่าหายากนะครับส่วนสูงร้อยห้าสิบซุมื้อนี้นะครับ เอานะครับขอบคุณหลายครับคุณพ่อครับผม
ครับครับครับ
ครับขอบคุณหลายครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องมาสำนีด้วยครับพี่น้องตลาดสมเด็จ เสาร์วันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับจากลาพี่น้องไปสำนีนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามทั้ง YouTube ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานแล้วก็ทั้งเพจ Facebook นะครับลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับเอาบรรยากาศ นัดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาอีกนะครับผมถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จังน้อยจากลาพี่น้องไปสำนีครับผมสวัสดีครับ